สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับผม สำหรับวันที่หนึ่งแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ห้านะครับผมวิ่งรูดสองกับเก้า สำหรับเลขที่ออกนะครับผม เจ็ดสามแปด สองสามสามนะครับผม สำหรับเจ็ดสามนะครับผมเป็นล่างนะครับผมชุดหกตัวนะครับผมแล้วก็แปดสอง เป็นล่างชุดสี่ตัว แล้วก็สองสามสาม สำหรับสองนะครับผมแอดมินมีสองแปดนะครับผมออกแปดสองนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สี่ ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับวันที่สี่นะครับผมเลขในตารางจะมีเจ็ดสี่สาม สองแปดห้านะครับผม จะให้อยู่ที่แปด เจ็ดและก็สามนะครับผม สำหรับแปดจะมีแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า และก็แปดหกนะครับผม เจ็ดจะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดหกกับเจ็ดเก้าก็อย่าลืมนะครับผม สามจะมีสามสี่ สามห้า สามหก แล้วก็สามแปดนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมีแปดเจ็ด เจ็ดสอง แล้วก็สามสองนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีแปดแปด เจ็ดเจ็ด แล้วก็ห้าห้า สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมคือสอง สี่ ห้านะครับผม หกเจ็ดหนึ่ง สองแปดหก สอง สาม สี่ ห้า สาม แปด แล้วก็เจ็ด แปด สามนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมในงวดประจำวันที่สี่นะครับผม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่แปดวิ่งรูดเจ็ดกับสามนะครับผม เม็ดเดียวแปดนะครับผม สำหรับแปดนะครับผมแอดมินจะเจาะให้อยู่ที่แปดสี่ แปดหกสำหรับแปดหนึ่งก็ต้องรองนะครับผม สำหรับเจ็ด มีเจ็ดหก เจ็ดเก้านะครับผม เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่ง สำหรับสามนะครับผมจะมีสามสี่ สามห้า แล้วก็สามแปด สำหรับในชุดกันนะครับผมมีแปดเจ็ด เจ็ดสอง แล้วก็สามสองชอบก็ค่อยตามนะครับผมสำหรับชุดกัน เบิ้ลแปดแปด เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมมีสอง สี่ ห้า หก หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เจ็ด แปด สามนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ